รุ่นนี้ขึ้นชื่อว่าวิ่งได้เป็นล้านกิโล ได้เป็นตัวท็อปสีขาวหายาก ที่สำคัญราคาไม่ถึง 400,000 ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 บาทตลอดอายุสัญญา มาอีกแล้วรถครอบครัวน่าใช้วันนี้ลุงโอ๊ตพามาดู Toyota Altis ปี 2018 คันนี้ได้เป็นสีขาว ไฟหน้าแบบ Multi Reflector กระจังหน้าสไตล์คลาสสิกคลาสสิกแบบ Toyota คันนี้ได้แม็ก two-tone แท้เดิมจากโรงงานขอบ 16 กระจกสีขาวมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว คันนี้ประตูเป็นแบบระบบ keyless แค่สัมผัสก็ใช้งานได้แล้ว ภายในคันนี้บอกเลยครับกว้างขวางจริงๆ และอีกที่สำคัญเลยคันนี้ทำไมลุงถึงบอกว่ารถคันนี้วิ่งได้เป็นล้านกิโล ขนาดรถแท็กซี่ยังเลือกรุ่นนี้ไปเป็นรถสาธารณะ 1 เลยอะไหล่หาง่ายราคาถูก 2 ประหยัดน้ำมัน 3 การดูแลรักษาบำรุงเนี่ยค่าใช้จ่ายถูกมาก 4 นะเครื่องยนต์เนี่ยทนมากวิ่งเนี่ยถึงทะลุไปล้านกิโลฉายาเขานะอึดถึกทนลุงบอกว่ารุ่นนี้คุ้มจริง ด้านท้ายของคันนี้ไฟเป็นแบบ Full LED นะครับเปิดด้านท้ายกดจากรีโมทได้เลยแบบนี้นะหากใครซื้อรถมือสองแล้วไม่มั่นใจอ๊อกเล็ตธ์ออโต้มีรับประกันให้ครับไม่มีรถตัดต่อพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมหากเจอปัญหาเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนอึดถึกทนใครมองหาคันนี้อยู่รีบมาจัดเลยอ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่ 379,000 บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 บาทเท่านั้นใครอยากได้รีบมานะครับลุงโอ๊ตจัดให้